สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ติดตามยอดวิวชิตปากแปกับ 12 คลิปล่าสุด ข้อมูลวันที่ 1 สิงหาคม 2564 ครับช่วงนี้แอดชิด ร้อนนะครับ หลายๆเรื่อง ก็เป็นประเด็นยอดฮิต ความสนุกสนานคลายเครียดจากแอดชิด สำหรับเพื่อนๆ FC ทุกท่าน ต่างได้รับความชื่นชอบ อย่างท่วมท้น สำหรับ 12 คลิปนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ยอดวิว ยอดไลค์ของแอดชิดจะเป็นอย่างไร เราไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับ คลิปแรก คุยกับแม่ผู้ใหญ่บ้านขัวสูง กับภารกิจค้นหาคุณตาวัย 80 ในวันนี้ ยอดวิว 1,852 ครั้ง ยอดไลค์ 610 ไลค์ คลิปต่อมา วางแผนการค้นหาคนหายช่วงบ่าย ยอดวิว 1,628 ครั้ง ยอดไลค์ 518 ไลค์ คลิปต่อมา เริ่มค้นหาช่วงบ่ายที่ผาน้อย ยอดวิว 6,951 ครั้ง ยอดไลค์ 1,400 ไลค์ คลิปต่อมา ค้นหาที่บ่อกอไร่ แถวผาน้อย ยอดวิว 14,963 ครั้ง ยอดไลค์ 2,700 ไลค์ คลิปต่อมา ภารกิจค้นหาวันนี้ พอแค่นี้ก่อนฝนตก ยอดวิว 12,885 ครั้ง ยอดไลค์ 3,000 ไลค์ คลิปต่อมา ไม่ชอบใส่ร้ายแต่ชอบป้ายสี ยอดวิว 9,832 ครั้ง ยอดไลค์ 1,700 ไลค์ คลิปต่อมา มาต่อชิงช้า ยอดวิว 14,464 ครั้ง ยอดไลค์ 2,300 ไลค์ คลิปต่อมา คุยก่อนนอน ยอดวิว 15,140 ครั้ง ยอดไลค์ 3,200 ไลค์ คลิปต่อมา ด่วน คุยกันตอนเช้า เสื้อคู่ก็มา ลุงพลถึงกับหมดตัว กัปตันขาขาด ยอดวิว 5,498 ครั้ง ยอดไลค์ 1,500 ไลค์ คลิปต่อมา เช้าวุ่นวายนะ ยอดวิว 9,881 ครั้ง ยอดไลค์ 2,200 ไลค์ คลิปต่อมา การค้นหาคนหายวันนี้ ยอดวิว 9,959 ครั้ง ยอดไลค์ 3,000 ไลค์ คลิปต่อมา จุดธูปขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขา ยอดวิว 1,167 ครั้ง ยอดไลค์ 509 ไลค์ มาดูสถิติและแดชบอร์ดของ YouTube ครับ อัปเดตข้อมูลเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม 2021 จำนวนผู้เข้าชม ช่องชิตปากแป ณ ปัจจุบันนี้มีจำนวนทั้งสิ้น 64,200 คน จำนวนผู้เข้าชมทั้งหมด 21,520,000 ครั้ง จำนวนการดูวิดีโอโดยเฉลี่ย 10,500 ครั้ง คลิปวิดีโอขณะนี้มีจำนวนทั้งหมด 1,370 คลิป มาดูความแตกต่างจากยอดวิวครั้งก่อน เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 2021 จำนวนผู้ติดตามช่องชิตปากแปรมีจำนวน 62,900 คน และมาในวันนี้เพิ่มขึ้นเป็น 64,200 คน จำนวนผู้ติดตามเพิ่มขึ้น 1,300 คน ในช่วงระยะเวลาประมาณ 10 วันที่ผ่านมา สำหรับผู้เข้าชมทั้งหมดนั้นเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคมที่ผ่านมาจำนวนผู้เข้าชมทั้งหมดมี 19,950,000 ครั้ง และในวันนี้จำนวนผู้เข้าชมเพิ่มขึ้นเป็น 21,520,000 ครั้งจำนวนผู้เข้าชมเพิ่มขึ้นจากระยะเวลาประมาณ 10 วันเพิ่มขึ้นเป็น 1,570,000 ครั้งเพียงแค่ระยะเวลา 10 วันแค่นั้นเองจำนวนผู้เข้าชมเพิ่มขึ้นกว่า 1,570,000 ครั้ง แสดงว่าเพื่อนๆ FC ที่ติดตามช่องชิตปากแปรได้ร่วมเข้ารับชมให้กำลังใจแอดชิดอย่างล้นหลาม ก็ขอแสดงความยินดีกับแอดชิดนะครับ ช่วงนี้ถือว่าฮอตสำหรับยูทูบเบอร์ที่มี FC ชื่นชอบอย่างมากมาย ก็เป็นธรรมดาครับสำหรับการนำเสนอเรื่องราวคอนเทนต์ต่างๆสำหรับแอดชิดเพื่อนๆ FC หลายท่านต่างบอกเป็นเสียงเดียวกัน เมื่อเขาชมช่องแอดชิดแล้ว คลายเครียด ดูเพลิน สบายใจครับ ท้ายนี้ด้วยความห่วงใยครับเพื่อนๆ FC ผู้เข้าชมทุกท่าน ช่วงนี้การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส ก็ยังไม่เป็นที่น่าไว้วางใจ นับวันมีแต่จะเพิ่มจำนวนขึ้น เพราะฉะนั้นออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง พบปะผู้คนพลุกพล่าน เว้นระยะห่างอย่างน้อยประมาณ 2 เมตร จับต้องวัตถุสิ่งของอื่นใดนะครับ หมั่นล้างมือครับด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและบุคคลรอบข้าง สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามความคืบหน้า ข้อมูลสถิติ ยอดวิว ของยูทูบเบอร์กับ Pkbee Lifestyle ในคลิปต่อๆไป ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ